นี่คือสรุปเกี่ยวกับ Dragon System เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมนักธุรกิจเครือข่ายบางคนถึงสำเร็จ แต่หลายคนกลับไปต่อไม่ได้ Dragon System เนี่ยคือคำตอบเลยนะ พัฒนาโดย Dragon World Plus ซึ่งคนสร้างคือดรกบพรพิมลตั้งวงศิริโชค ท่านมีประสบการณ์ในวงการนี้มา 20 กว่าปีเลยครับ เป้าหมายหลักๆ เลยก็คือ อยากให้นักธุรกิจเนี่ยทำงานง่ายขึ้นสำเร็จได้แบบยั่งยืน แล้วก็ส่งต่อความสำเร็จให้คนอื่นได้ด้วย ข้อแรกเลยนะครับ จุดเด่นมากๆ คือมันเป็นระบบที่ครบวงจรจริง ๆ คือคิดมาให้หมดแล้ว มีทั้งการฝึกอบรมที่เน้นทั้งเรื่องทักษะหรือ skill set แล้วก็ปรับวิธีคิดหรือ mindset ด้วยนะ มีสอนตั้งแต่เริ่มต้นเลย แล้วก็มีคอร์สแบบเร่งรัดชื่อ Speed Up เข้มข้นในวันเดียวจบ แถมยังมีเครื่องมือเจ๋งๆ อย่าง AI Support ที่ช่วยตอบคำถามลูกค้าได้หลายภาษาเลย แล้วก็มีแคตตาล็อกให้ด้วย ข้อ 2 ระบบนี้มันทำให้ความสำเร็จกลายเป็นเรื่องที่ทำซ้ำได้ง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ เพราะว่ามันกลั่นมาจากประสบการณ์ของคนที่เขาสำเร็จแล้วจริงๆอ่ะ เหมือนมีคู่มือหรือแผนที่ให้เลย ไม่ว่าคุณจะใหม่หรือเก่า มีประสบการณ์หรือไม่ ก็ใช้ได้หมด ทำให้ทุกคนเข้าใจภาพรวม แล้วก็ทำงานไปในทางเดียวกัน มันก็ง่ายขึ้นใช่ไหมล่ะ สุดท้ายนี้นะครับ เป้าหมายลึกๆ จริง ๆ เลยเนี่ย คือการสร้าง passive income หรือว่ารายได้ที่มันมั่นคงจริง ๆ ให้กับสมาชิก คือเข้ามาเรื่อยๆ โดยที่เราไม่ต้องเหนื่อยเท่าเดิมตลอดไป อันนี้ก็ตรงกับวิสัยทัศน์ของดรกบเลย ที่ท่านอยากจะสร้างบริษัทเครือข่ายแบบสีขาว คือโปร่งใส เน้นคุณค่าจริง ๆ แล้วก็ช่วยให้คนมีรายได้ที่มั่นคง สรุปง่ายๆนะครับ Dragon System ก็คือระบบสนับสนุนที่สมบูรณ์แบบมากๆ ที่จะช่วยให้นักธุรกิจทุกระดับเลย สร้างความสำเร็จที่ยั่งยืนในธุรกิจเครือข่ายได้จริงค่ะ